ความเชื่อเหนือวิญญาณ ตอน หรือหลวงปู่สวงผ่านร่างอาจารย์ตุ๊ตอนที่ 3ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย หวังเพียงเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับท่านที่มีปัญหาที่ทางการแพทย์ไม่สามารถหาคำตอบได้เท่านั้น อาจารย์ตุ๊พร้อมที่จะช่วยเหลือท่าน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เพียงเพื่อสร้างทานบารมีเท่านั้น แต่ในทั้งนี้และทั้งนั้นขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ขอเชิญท่านมาร่วมรับฟังการสัมภาษณ์อาจารย์ตุ๊ทางโทรศัพท์ไปพร้อมๆกันเลยครับ
ทีนี้ไอ้ที่ผมดูนี่มันก็แปลกแปลกนะคุณจะเชื่อไหมว่า
ครับ
บางทีเนี่ยมันเห็นแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวร
อืม
ที่ยังเป็นคนอยู่ที่ยังไม่ตายก็มีนะ
เหรอ
ผมไม่รู้นะคือมันเป็นอย่างนี้มันมีคนหนึ่งที่ผมรักษารุ่นพี่คนหนึ่งที่เป็นนักเรียนนอกด้วยกันเนี่ย
อืม ครับ
คือคนนี้ถ้าในภาษาแพทย์เขาก็จะบอกว่ามันเป็นโรคซึมเศร้าใช่ไหมมันไม่พูดไม่จา
อืมอืมอืม อืมอืม
มันไม่พูดไม่จาเหมือนไม่รู้เรื่องเหมือนรู้เรื่องอะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ว่ามันมากกว่าซึมเศร้าไง
เออฮะ
มันมากกว่าซึมเศร้าแล้ว
อืม
ในครอบครัวเขาก็รู้เขาก็เลยพามาหาผม
อืม
ผมก็นั่งสมาธิดูอ๋อ ไอ้นี่เจ้ากรรมนายเวรเป็นหมาว่ะ
อ้าว
ผมก็เลยบอกน้องสาวเขาว่าเนี่ยพี่ชายคุณเนี่ยผมไม่รู้นะ
อืม
ว่าในชาตินี้หรือชาติไหนก็ไม่รู้มันมีกรรมมีเวรกับหมาหนึ่งตัวที่มันกำลัง
อืม
สร้างปัญหาให้เขาเนี่ย
อืม
อาการที่เขามีเป็นอยู่ทุกวันเนี่ยมันเกิดจากเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นหมาผมบอก
อืม
เขาก็วูบขึ้นมาทันทีเลยน้องสาวก็บอกโอ้เนี่ยพี่เนี่ยสมัยเป็นหนุ่มเนี่ยอยู่หอพัก แล้วชอบเตะหมาอีกตัวหนึ่ง
อืม
<laughs> ชอบเตะหมาเขาบอกหมาตัวหนึ่งเขาบอกเงี้ยผมก็เลยบอกว่าหมาตัวนั้นมันลักษณะ
อืม อืม
แบบนี้ใช่ไหมหูมันตั้งนะตัวมันใหญ่นะเหมือนกับสุนัขพันธุ์เจอร์มันเชฟเพิร์ดนะ
อืม
เขาบอกใช่นั่นแหละนั่นแหละผมบอกนั่นแหละ พามารักษาเรื่อยๆจนกว่าจะหายผมบอกไม่ถูกว่ากี่หนนะเพราะบางที วิญญาณนะต่อให้มันอยากไปมันก็มีความสามารถที่จะไปมันเหมือนคนตาบอดหลงทางนะมีแรง
อืม
เราให้กุศลเขาเนี่ยเขาได้แรงแต่เขา มองหาทางออกไม่เจอ
อืม
ผมบอกเนี่ยแล้วเขาหาทางไปยังไม่ได้ ตาเขายังมืดมัวอยู่ต้องรอเวลาเขาหน่อย
อืม อืม
เขาเอาโหสิเขาเอาโหสิแล้วเขาก็อยากจะไปแต่เขายังหาทางออกให้เขาตัวเขาไม่ได้
อืม
ผมบอกเนี่ยแต่ว่าไม่ต้องมาถามอธิบายอะไรมากนะมันเป็นเรื่องของกรรมมัน พูดไปคุณก็ไม่รู้เรื่องหรอกเดี๋ยวซักกันมากเลย
ใช่ ใช่
ไปกันใหญ่อีกผมบอกงี้นะ
อืมอืม
หมายถึงผมบอกกับเขาอะนะ
ครับครับ
ก็ มันก็กรรมของเขาจริงพามาได้แค่หนเดียวแล้วก็ไม่มาอีก
อืม
แต่ว่าหนเดียวนี่เขาดีขึ้นตั้งเยอะเลยนะเพราะว่าเขาพูดเอง
อืม
น้องสาวเขานะพูดเองว่า พี่ มีเปิดประตูรถให้หนูด้วย
อืม
เปิดประตูรถแล้วแหมเหมือนเปิดประตูรถให้สุภาพสตรีอ่ะ
อืมอืม
เปิดประตูรถให้เขาแล้วก็เขามีเพื่อนฝูงมาเยี่ยมเพื่อนฝูงก็บอกมันอาการมันดีขึ้นแล้วนี่หว่าอะไรเงี้ยนะ ผมก็บอกก็นั่นแหละพาเขามารักษาจนกว่าจะหายผมไม่รู้หรอกกี่เขาอาจจะมีปัญหาทางการเงินนะเขามาไม่ได้เพราะตอนนั้น
ใช่ครับ
ผมอยู่เชียงใหม่แล้วเขาก็อยู่ที่พิโลกไง
อืม อืมอืมอืม
การเดินทางอาจจะลำบากอะไรทั้งหมดสาร อันนี้เสร็จแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นสิ เสร็จแล้วมันญาติของเขาเนี่ยคนหนึ่งซึ่งเป็นญาติผู้พี่
เออ ครับ
ได้ยินข่าวเรื่องนี้เข้าเขาก็เลยโทรมาหาผม เขาบอกให้ช่วยดูให้ผมหน่อยเอา
อืม
แต่ผมก็ดันไปอาสาเขานะว่าถ้าไม่มาแล้วผมไม่ดูให้นะอะไรเงี้ยก็ดันไปบอกว่าที่ไหนก็ดูให้ได้นั่นนะ
อืมอืม
อวดเก่งไง เขาก็เลยโทรมาช่วยดูให้ผมหน่อยผมทำอะไรก็ไม่ขึ้นไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรผมบอกเฮ้ย แล้วคุณมีอะไรเจ็บมีอะไรป่วยอะไรเป็นยังไงบอกว่าเท่าที่ผมทำมาผมเคยทำให้กับคนที่เจ็บที่ป่วยเท่านั้นนะไอ้แล้วว่าทำอะไรไม่ขึ้นผมก็ไม่รู้เรื่อง
อืม
เขาก็บอกไม่มี อย่างอื่นไม่เป็นครับมีแต่ว่ามันทำอะไรมันไม่ขึ้นเลย มันไม่ขึ้นเนี่ยมันเป็น ไม่ขึ้นทั่วๆไปหรือเปล่าเขาบอกไม่อะครับแบบไม่ขึ้นอย่างชิบหายเลยก็บอกทำอะไรก็ชิบหายเลย
โอ้ย อืม
ก็บอกโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะมั่วให้นะผมไม่สัญญาอะไรนะเพราะว่าพูดจริงๆนี่เป็นกรณีแรกเหมือนกันในกรณีที่ว่า คนทำอะไรไม่ขึ้นให้ดูว่ามันเป็นยังไงนี่นะผมบอกเขางี้นะ
อืม
เขาก็ให้วันเดือนปีเกิดส่งรูปในบัตรประชาชนมาให้ผมดู เอาไปแล้วผมก็บอกให้เขาไปทำบุญแล้วให้บอกผมว่าทำอะไรบุญที่ไหนเพราะผมต้องอ้างบุญนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรไง
อืม
ในพิธีกรรมมันมีอีกเยอะแยะนะ
อืม
เสร็จแล้วผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้คุณฟังแล้วคุณจะรู้ที่มาที่ทำไมผมทำอย่างนี้ได้นะ
อืมอืม
เสร็จแล้วผมก็ดูให้เขา มันเป็นผู้หญิงว่ะคุณ
อืม
ผมเห็นเป็นผู้หญิงใบหน้าเป็นผู้หญิงเลยอันนี้เห็นชัดเจนเลยนะ เป็นผู้หญิง ร่างกายสูงโปร่ง คอระหง
เออ
หน้าใบหน้ารูปไข่เป็นคนสวยนะเป็นคนสวยแต่ว่ามีอายุแล้ว
อืม
มีอายุประมาณ 60-70 แต่ว่าเป็นคนสวย เข้าใจว่าในอดีตตอนเป็นสาวนี่คงสวยมากๆแต่ผมก็บอกเขาไป
อืม
แล้วผมก็บอกผมไม่รู้นะว่า บุคคลที่เห็นเนี่ยกับคุณเนี่ยมีเวรกรรมกันมาแต่ชาติไหน
อืม
มันที่บอกผมว่าผมรู้แล้วครับเขาบอกมีชาตินี้เลยเขาบอกว่าอ้าวทำไมรู้อ่ะ เขาบอกมันเป็นแฟนเก่าผมเองเขาบอก
อืม
แล้วคุณไปทำอะไรเขาอ่ะ เขาบอกผมบังคับให้มันทำแท้ง
อืม
เขาบอก งั้นคุณก็รู้ดีกับผม
อืม
เขาบอกแล้วควรจะทำไงดี เขาถามผมนะ
อืม
ผมบอกคุณจะต้องไป ขออโหสิกรรมจากเขาถ้าคุณคิดว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ถ้าคุณคิดว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วคุณก็แวะมาหาผมเมื่อมีเวลา
อืม อืม
ถ้ายังไม่มีเวลาคุณก็ทำพิธีขออโหสิกรรมแบบที่พระเขาพาทำ
อืม
เขาก็หายไปคนพวกนี้ส่วนมากไม่สนใจนะ
อืม
มันแค่อยากรู้แต่ไม่ทำหรอก
อืม
ผมจะบอกเลยว่าใน10 คนนี่นะของพวกที่อยากแก้ปัญหาให้ตัวเองจากนั่นจากนี่เนี่ย
อืม
มีประมาณหนึ่งคนเท่านั้นหรือประมาณ 10% อย่างสูงสุด ที่จะทำจริงๆ
เขาอาจจะเรื่องเงินเรื่องทองหรือว่าขัดสนอยู่หรือเปล่าหรือว่าอะไร
เงินเราก็ไม่คิดซะหน่อย
อืมบางไม่ก็อาจจะไปทำบุญหรืออะไรต่ออะไรต้องใช้จ่ายหรืออะไรตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่มากนะ
อันนี้ก่อนสมัยนี้นะ
เหรออ๋อ
ก่อนโควิดนะคุณ
อืมอืม
อันนี้ก่อนโควิดนะ มันเป็นสถิติที่ผมเก็บไว้เลยนะว่าไม่ถึง 10% หรอกที่จะสนใจแก้ปัญหาให้ตัวเอง
อืม
แค่อยากรู้อ่ะเหมือนกับไปทำหมอดูอ่ะ
อืม
เขาจะเป็นกันอย่างนั้นจริงๆนะ ผมก็เลยมาเดาเข้าใจเอาเองว่า อาจจะเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรเขายังอยากจะแกล้งกันอยู่หรือมั้ง นะแล้วผมก็ไม่สนใจคือผมก็ไม่สนใจมันไม่ใช่เรื่องผมซะหน่อย
อืม อืมใช่
ผมก็แค่อยากช่วยเท่านั้นเองแต่ถ้าคุณไม่ยอมมาให้ผมช่วยผมก็ไม่ไปช่วยคุณทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้กรณีหนึ่งนะที่เจ้ากรรมนายเวร เขาก็บอกผมมา ว่า ผมเชื่อว่าเขายังมีชีวิตอยู่เขาว่างั้นนะ
อืม
มันเป็นเรื่องแปลกจริงๆนะและไอ้เพื่อนผมอยู่ที่อยู่เยอรมันเนี่ย คุณเคยจำเรื่องโฮโลคอสต์ได้ไหม
เกี่ยวกับ
โฮโลคอสต์นี่คือการที่ฮิตเลอร์เอาเชลยของมันที่เป็นชาวยิวลมแก๊สอะ
อืมอืมอ๋อ โอเคโอเคอืม
ลมแก๊สตายไปไม่รู้กี่ล้าน
อืม ใช่ใช่
ไอ้คนที่มัน เสนอแนะแผนว่าต้องสร้างห้องลมแก๊สให้พวกนี้มันตายไปเนี่ย
อืม อืม
คือไอ้เพื่อนผมนี่แหละ มันมาเกิดเป็นเพื่อนผมเนี่ย
เหรอ เหรอ
ทำไมเป็นอย่างนั้น คือมันก็ไม่รู้มันไปเที่ยวรู้มาจากไหนนะมันก็บอกว่า มีคนบอกมันคือคนที่รู้อย่างผมเนี่ยมันก็มีทั่วไปในโลกนี่แหละ มันไม่ใช่มีผมคนเดียวมันมีเยอะแยะไปหมดแหละ
อืม อืม
มันก็ดันเพราะว่าไอ้นี่มันป่วยมาตั้งกำเนิดเลยคุณ มันป่วยได้สารพัดอย่างมันบอกว่าในร่างกายมันเนี่ยไม่มีตรงไหนที่ไม่ปวดมันบอก
เนอะ
ไม่มีตรงไหนที่ไม่ปวดมันนะเสร็จแล้วมันก็มาหาผมให้ผมดูให้ว่า อะไรเป็นอะไร พอผมนี่ลงไปท่านนะคุณผมมองเห็นในเนี่ยมันเป็นผู้ชายรูปร่างผอมๆสูงๆเป็นทหารนะ ก็เครื่องใส่เครื่องแบบทหารเยอรมันนั่นแหละ
อืม
แล้วก็มันยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนเป็นพันเป็นหมื่นเลย แล้วคนพวกนั้นนั่งอยู่กับพื้นพยายามที่จะ สัมผัสแขนสัมผัสขามันนะคล้ายๆขอความปราณี
อืม
ผมบอกเนี่ย สิ่งที่ผมพบคืออย่างนี้เนี่ยแปลว่าคุณอะไรสร้างเวรสร้างกรรมกับผู้คนหมู่มาก เพราะฉะนั้น การที่มีคนบอกคุณว่าคุณคือคนเนี้ย เชื่อได้เลยว่าจริง เพราะอย่างน้อยผมเห็นเป็นพันเป็นหมื่นเลยแหละ
อืม
มองเห็นสุดลูกหูลูกตาเลยที่เขาขอความปราณีจากคุณ มันบอกผมแล้วทำยังไงผมบอกคุณต้องสร้างบุญมหาศาลเลย ทำกรรมฐานให้เยอะเลยแล้วอุทิศไปเรื่อยๆ แต่ผมเชื่อว่าชาตินี้นะ คุณทำได้ไม่หมดละเพราะว่ามันบาปมากเหลือเกินเพราะนั้นคุณต้อง
ใช่
นี่เต็มที่เลยผมไปบอกว่าทางที่ดีเนี่ยผมบอกนะคุณควรจะบวชคุณก็กลับไปคิดดูแล้วกันนะเนี่ย
อืม
ของพวกเนี้ย สารพัดจะเห็นสารพัดจะเป็นสารพัดจะทำได้
อืม
เอางี้ โรคลมชัก หมอรักษาไม่ได้ใช่ปะไอหมอนี่เป็นลมชักมันเป็นพี่ชายของนักเรียนที่เป็นลูกศิษย์ผม
อืม
สมัยหนึ่งผมเป็นครู หัวหน้าภาควิชาภาษาอังกฤษ
อืม
เสร็จแล้ว ไอคนนี้มันมาเรียนพิเศษกับผม
อืม
มันเลยมาถามผมว่าพี่ชาย มันเล่าให้ฟังก่อน พี่ชายมันเป็นลมชัก ชักอยู่เรื่อยเลยมันบอก ผมบอกเหรอ ว่างๆก็มาให้ครูดูสิ ครูอาจจะรู้แล้วอาจจะรักษาได้นะ ผมก็ว่าอย่างนี้นะ
อืม
ก็เลยนัดหมายกัน ก็เลยนัดหมายกันไปดูที่วัด วันที่นัดเนี่ยผมก็เลยไปที่วัด ถึงวัดก่อนเวลานัดมัน 5 โมงเย็นแต่ 5 โมงเย็นนี่พระท่านก็ มาสวดมนต์เย็นกันแล้วไงมาสวดมนต์เย็นพอพระสวดมนต์เย็นผมก็นั่งสมาธิไม่ได้ร่วมสวดมนต์แต่ผมนั่งสมาธิไปเลย ใจมันอยู่ก็กวัดอยู่กับเรื่องหมอนี่ใช่ไหม
อืม
มาแล้วครับ ฉายภาพให้เห็นเลย
อืม
ทันทีเลย คือใจมันกวัดอยู่กับอะไรมันเรื่องนั้นจะมาเลย
อืม
ฉายภาพให้เห็นเลยว่าชาติ ที่แล้วเนี่ยไอ้หมอนี่มันเป็นผู้หญิงมันเป็นผู้หญิง อายุประมาณ18นะเท่าที่ผมเห็นแล้วก็ มันโยนลูกบาสเล่นกันกับเพื่อนมัน
อืมอืม
แล้วมันโยนลูกแบบแกล้งกันอ่ะให้จับได้ยากๆหน่อย เพื่อนมันก็กระโดดจับลูกบาสเสร็จแล้วก็เสียหลัก
อืม อืม
หัวล้มฟาดลงกับพื้น เสร็จแล้วผมก็เล่าให้มันฟังแค่นั้น แล้วแม่มันก็ถึงบางอ้อเลยบอกตายแล้ว ไม่น่าละไอพีมันชื่อไอพี พีนี่นิ้วมือมันถึงเดียวเรียวแล้วมันก็เรียบร้อยเขาบอกแล้วเขาก็บอกตอนที่มันเริ่มเป็นลมชักเนี่ย มันไม่เป็นจะเกิดนะ มันก็อายุประมาณ18นั่นแหละหลังจากที่มันเล่นบาสกลับมาเขาบอก เพราะมันสูงไง
อืม
ตัวมันสูงมันชอบเล่นบาสมันไปเล่นบาสกลับมาตอนนั้นอายุมันก็18นะแล้วมันก็เริ่มเป็นลมชัก
อืม
อย่างนี้ก็มีด้วยนะ เสร็จแล้วผมก็รักษาให้เขาหนนึง เสร็จแล้วผมก็ลงไปอยู่ที่ภูเก็ตประมาณ 5 เดือน กลับขึ้นมากรุงเทพอีกที ก็ไปรักษาให้พีเป็นครั้งที่2แล้วแต่ผมก็ถามมันก่อนว่า พีก่อนที่ครูจะรักษาเธอครั้งแรกเนี่ยเธอเป็นบ่อยเท่าไหร่ชักบ่อยเท่าไหร่มันบอก
อืม
บางทีก็2 วันชักบางทีก็3 วันชักบางทีก็เวลาชักก็ชัก2
โอ้
ครั้งบางทีก็ 3 ครั้งบางทีก็ครั้งเดียวเอาแน่อะไรไม่ได้
อืม โอ้ถี่ถี่อย่างนี้เลยเหรอ
ทีมากเลยมันถึงไปเที่ยวรักษาทั่วกรุงเทพเลย
อืม
หมดไปไม่รู้กี่แสนนะ
เออ
หลังจากครูรักษาเธอแล้วอ่ะเธอชักกี่ครั้ง มันบอกผมชักอยู่3 ครั้ง ชักไม่แรงเท่าไหร่แต่อีก2 ครั้งเหมือนจะชักอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้ชักมันบอก
อืม <chuckles> อืม
ผมบอกเราก็รักษาเรื่อยๆนะ มันก็บอกพ่อครูก็ไม่รู้มันต้องใช้กี่หน แต่ผมเดาๆว่าอย่างพีประมาณ5 หนนะดูอาการมัน5 หนก็คงจะหายเป็นปลิดทิ้ง
อืม
เราก็ไม่ได้รักษากันแต่ว่าก่อนที่จะเริ่มต้นทั้งหมดนี่มันเริ่มต้นที่เชียงใหม่นะ มันเริ่มต้นที่เชียงใหม่ผมก็นึกเฮี้ยนขึ้นมานั่งสมาธินั่นนี่ แล้วมันชอบเห็นอะไรบางอย่างให้พรรคพวกก็ไปตีเป็นหวยถูกเลขได้กินข้าวต้มฟรีอยู่เรื่อยไง
<chuckles> <chuckles> อือฮึ
ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย สงสัยจะรักษาโรคได้ว่ะผมว่างี้นะพูดเล่นๆนะ
อืม อืม
เอาพูดเล่นก็มีคนมาเลยคนนี้มันเป็นง่อยคุณ เป็นง่อยที่ว่านี่คือต้องนั่งรถเข็นนะ ยืนเดินอะไรไม่ได้นะ เขาก็เลยยกลงมาจากรถเข็นมาผมก็ดูให้ ผมบอกเฮ้ย คุณกับวัวเนี่ยมันอะไรกันเนี่ยคุณมีอาชีพอะไรที่เกี่ยวกับวัวผมมองเห็นวัวนอนตายไปเต็มทุ่งเลยเนี่ยมันอะไรคุณกับวัวเนี่ย
อืม
ผมส่งวัวเข้าโรงฆ่าสัตว์ครับ
Why? อืม
แต่ผมบอกผมว่าคุณมีสิทธิ์จะหายนะเพราะอะไรรู้ไหมพอผมเห็นวัวปุ๊บนอนตายอยู่ผมก็แผ่เมตตาให้มัน พอผมแผ่เมตตาให้มันเสร็จอ่ะมันมีหลายตัวนะมันลุกขึ้นยืนเลย
อืม
ลุกขึ้นยืนแล้วเดินจากไปแกว่งหางกระดุกกระดิกกระทางมันมีความสุขผมว่าคุณมีโอกาสหายนะ
อืม
แต่เมื่อไหร่ผมไม่รู้นะผมว่างี้นะ แล้วก็ เขาก็จากไป อีก1 เดือนเขากลับมาหาผมนะ ตอนนี้เขาก็นั่งในรถเข็นมานะ
ครับ
เขาบอกพี่ผมจะทำอะไรให้พี่ดูบอกอ้าวเอาเลยตามสบายผมว่างี้นะจะวิ่งให้ดูเหรอผมว่างี้นะ <laughs> เขาบอกไม่หรอกครับ เอ้ยมันพับ ไอ้ที่วางแขนวางขาที่อยู่บนรถเข็นน่ะแล้วก็ยันตัวกับรถเข็นลุกขึ้นยืนเฉยเลยว่ะซึ่งแต่ก่อนเขาต้องยกหามเอานะ
อืม
เสร็จแล้วผมก็เลยบอกว่าเว้ย แสดงว่าไอ้วันหนึ่งไม่นานนี้เองที่ผมมองเห็นคุณ ลุกขึ้นยืนได้เล่นลูกบอลที่ชายหาดมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอ้าวบอก พี่เห็นแล้วบอกเห็นแต่ตอนนั้นคุณไม่ได้อยู่กับผมหรอกบังเอิญผมเห็นขึ้นมาดื้อๆ
อืม
นะ มันมีอย่างนี้ด้วย แล้วที่เชียงใหม่นี่ผมรักษาอยู่2 คน2 ราย อีกรายหนึ่งเป็นหญิงเป็นมะเร็งในมดลูก อันนี้ผมรักษามันเป็นวิธีรักษาแปลกๆผมให้เขานอนบนพื้นดินเลยนะต้องพื้นดิน คุณจะเชื่อไหมว่าทันทีที่มือผมไปแตะตรงที่เขาเป็นเนี่ยตรงมดลูกเขาเนี่ยนะ
อือฮึ
มันเหมือนกับว่า พุงเขาอ่ะมันถูกมือผมดูดเหมือนแม่เหล็กกับลูกเหล็กอ่ะ แล้วทันทีที่เกิดอาการแบบนี้ปุ๊บเขาจะชักกระตุกเหมือนหมาบ้าเลยอ่ะ ชักแบบชักควบคุมตัวเองไม่ได้น้ำลายฟูมปากเลยอ่ะมือที่อยู่กับพื้นดินเนี่ยเมื่อกี้ให้วางอยู่พื้นดินเฉยขยุ่มหญ้าขึ้นมาเป็นกอๆเลยอ่ะผมก็งงนะผมบอก อันนี้มันเพิ่งเคยเห็นอะไรนักหนาแล้วเนี่ยเราก็สงสัยใช่ไหมเพราะว่าอย่าลืมผมบอกคุณแต่ละกรณีนี้มันจะมีลูกแปลกๆมานั่นนะ
อืม
ผมก็เลยถามเขาว่ามันเป็นยังไง หลังจากมันจบไปแล้วนะ ประมาณ 20-30 นาทีนี่เขาก็จะเบาๆลงเบาๆลงเขาบอกโอ้ยเหนื่อยแทบตายเลยเขาบอก มันเป็นยังไงทำไมถึงสั่นได้ขนาดนั้นเขาบอกไม่รู้ ทันทีที่พี่วางมือไว้ตรงพุงหนูเนี่ย มันก็ไปเองเรียบร้อยเลยเขาบอก
อืม
ผมก็ปล่อยเพราะผมก็อยากดูว่ามันเป็นอะไรแต่ว่าไม่ปรากฏนิมิตอะไรทั้งสิ้นเลยนะ คนนี้ไม่ปรากฏหรือว่ามันเป็นเพราะว่าเรารู้มาก่อนล่วงหน้าแล้ว
อืม
ว่าเขาเป็นมะเร็งในมดลูกเราก็ไม่รู้ เสร็จแล้วก็รักษาอย่างนี้ไปเรื่อยๆ 3 4 5 หนนะ ลูกสาวเขานี่เรียนอยู่ปริญญาโทที่มช.นะเขาก็นั่งดูอ่ะเขาก็ถามผมมาทำไมแม่เขาชักผมบอกจะไปรู้เลยเธอก็ถามแม่เลยเขาก็สงสัยนะเขาก็อยากรู้ผมก็ตอบไม่ถูกผมก็บอกไปอย่างเงี้ยผมจะไปรู้เลย
อืม อืม
เสร็จแล้วรักษาไป 4-5 หนเขาก็จะชักเบาลงทุกครั้งที่มานะ เบาลงเบาลง ทีนี้ไอ้หนสุดท้ายเนี่ยหนสุดท้ายแปลกมาก เขาไม่ชักเลย แล้วก็รักษาอยู่แล้วมันก็เกิดภาพนิมิตขึ้นมาว่าผมมองเห็นภิกษุ บวชใหม่ แต่ว่านั่งหันหลังให้ผมศีรษะนี่โล้นเลี่ยนเลยนะโกน
อืม
โล้นเลี่ยนสะท้อนแสงจันทร์ให้ผมเห็นเลย ผมก็บอกให้เขาฟังว่าเนี่ย ผมว่าคุณหายแล้วนะเพราะหนึ่งมันไม่มีชักเลยนะแล้วครั้งสุดท้ายเนี่ยมันก็ชักเบามากเที่ยวนี้ไม่มีเลยแล้วผมเห็นนิมิตแบบนี้ เขาก็โอ้ยกมือท่วมหัวสาธุเขาก็บอกว่าเขาไปหาหมอมาแล้วหมอก็บอกว่า เชื้อมะเร็งหายหมดแล้ว ก็ดีผมบอกดีดีดี
อืม
โอ้อีกเยอะแยะผมก็จำอะไรมีประเภทถอนของก็มีนะคุณ
เหรอ
เอ้ยถอนของนี่ของโปรด
เหรอ <laughs>
มันง่ายที่สุดไม่ต้องทำอะไรมาก
เหรอ
เจออิติปิโสถอยหลังสัก9 หนแล้วเขียนคาถา ของ เขียน คาถาลงเป็นยันแผ่นทองนะเขียนยันลงไปในแผ่นทองคำเปลวเนี่ย
อืม
เป็นหัวใจพญายมนะ
อืม
แปะลงบนหน้าผากหลังจากอาบน้ำมนต์เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วหมดหายหมดเรียบร้อย ไปไหนก็ไม่รู้กลับไปที่เก่ามันมั้ง อันนี้ของเขมรเลยนะ คนศรีสะเกษนี่แหละมาให้ผมรักษาผมบอกไม่เคยทำนะผมบอกไม่เคยทำเคยแต่รักษาคนป่วยนะไอ้แบบนี้ไม่เคยทำบอกลองหน่อยเผื่อมันจะหายก็ลองเด็กทำไมจะไม่ลองอะนะ
อืม อืม
ช <laughs> อบลองเลยแล้ว
<chuckles>
ปรากฏว่าไอ้ขี้เทียนที่ทำน้ำมนต์มันออกมาเป็นเลขด้วยนะตรงๆเลยนะ24ด้วยคุณ เกาะกันแน่นเลยนะ
ออกมาจากไหน
ออกมาจากเทียนที่ผมทำน้ำมนต์อาบให้มันง่าย
อ๋อ อ๋อ
แล้วทีนี้ที่แปลกก็คือว่าขี้เทียนพวกเนี้ยมันเกาะกันเป็นแท่งเหมือนกับคือมันเกาะกันแน่นเป็นตัวเลขเลยอ่ะ
อืม
ไม่ใช่เป็นดอกเทียนกระจายนะ24มันเอาไปซื้อหวยกันก็ออกซะดื้อๆอย่างนั้นแหละ ผมยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วมันออกมาเป็นอย่างนั้นมาเล่าให้ผมฟังที่หลังบอกอาจารย์ จำได้ไหมว่าน้ำตาเทียนน่ะมันเป็นยังไงบอกโอ้ยจะไปจำได้น้ำตาเทียนก็น้ำตาเทียนที่ผมทำน้ำมนต์ไม่ได้ทำน้ำตาเทียนพวกหนูเห็นเป็นเลข พวกเธอเห็นเป็นเลขอะไร2442นั่นแหละ บอกแล้วไง ก็ซื้อที่ค้ามันบอกซื้อแล้วถูกไหมบอกโอ้ ได้เงินจ่ายค่าเราเรียนลูกเลย
<chuckles>
เออดีไปผมบอกนี่ไม่รู้เรื่องหรอก
อืม
เนี่ยเรื่องพวกนี้มันมีแปลกๆ
อืม ใช่ใช่ใช่ โอเคครับผมแหมนับว่าเป็นเกียรติมากเลยได้คุยและมีความรู้ด้วยแล้วก็ได้เป็นสะพานบุญด้วย
ไม่เป็นไรหรอกลูกศิษย์หลวงปู่สวงด้วยกันมันช่วยอะไรก็ได้มันก็ช่วยไปเพราะว่าสำคัญ
ทางช่องหวังเพียงอย่างเดียวคือให้ทุกท่าน หลุดพ้นจากความทุกข์ในสิ่งที่เรามองไม่เห็น หรือที่เราได้กระทำลงไปโดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการ ทางช่องขอเป็นสะพานบุญให้กับทุกท่าน แต่ขอย้ำว่า ท่านจะต้องมีอาการที่หนักจริงๆเท่านั้น อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ